แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะให้รู้ว่าที่นี่เป็นระยองเนี่ย มันมีไม่กี่อย่าง หนึ่งก็คือภาษานี่ภาษาเนี่ยเดี๋ยวนี้มันค่อนข้างที่มันจะหายไปเพราะว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยก็ไม่กล้าจะพูดภาษา ระยองกลัวอายเขากลัวอะไรพวกนี้ซึ่งเราจะกระตุ้นว่าอันนี้เราไม่ต้องอายเราเป็นคนระยองเราก็ต้องพูดภาษาระยองได้นะครับในโรงเรียนเนี่ยที่จะใช้กันบ่อยคือการสื่อสารคุยกันใช้ภาษาอย่างภาษาระยองในหมู่คณะคนที่อื่นเขาได้ยินก็อาจจะฝึกพูดด้วยคนที่ไม่ใช่คนระยองก็อาจจะพูดอยากจะพูดภาษาระยอง เพราะมาอยู่ระยองด้วย อันนี้มันต้องจูงใจให้เด็กบ้านเราเป็นผู้นำพูดไปเลยภาษาระยองนี่แหละแล้วคนที่อื่นก็อยากได้ยินเขาก็อยากมีส่วนร่วมมันก็ทำให้ภาษาระยองเนี่ยมันฟื้นกลับมาได้ ถึงแม้ว่าคนที่ย้ายฐานมาแล้วมีลูกเรียนลูกไปโรงเรียนก็คนระยองมันพูดภาษาระยองใช่ไหมเหมือนคนใต้พูดภาษาใต้ก็เจอหน้ากันก็แหล่ใต้เลย ถูกไหมเราคนระยองเจอหน้ากันเป็นเด็กคนระยองก็พูดภาษาระยองเลย มันจะทำให้ภาษายังอยู่แล้วเฉพาะครูถ้าเป็นคนระยองครูก็พูดกับเด็กหรือครูพูดกับใครก็ได้ที่นอกเหนือจากสิ่งที่นั่นก็พูดภาษาระยองถูกไหมครับมันก็เหมือนผมพยายาม พูดภาษาระยองตลอดแต่ผมอาจจะไม่เหน่อมากไม่อะไรมากแต่ว่าฟังให้รู้ว่าเราสำเนียงเราคนระยองนะครับสมัยก่อนมีโฆษณากะปิน้ำปลาอะไรที่ตะพงอันนั้นดังเลยนะ คนรู้จักระยองไปทั่วโลกอันนี้คือซอฟต์พาวเวอร์นะอันนี้คือสิ่งที่ต้องอนุรักษ์ต้องส่งเสริม ภาษาระยองมันคือจุดกำเนิดของเราเราทั้งหลายไม่ควรลืมแล้วก็ไม่ควรอายแล้วก็มีโอกาสได้ใช้เลย พูดเลยผมอยากจะเห็นคนระยอง พูดภาษาระยองไม่ต้องอายใครเราเป็นคนระยองนะครับเราเป็นเจ้าของ พื้นที่ของ จังหวัดระยองนี้นะครับแล้วก็มีคนที่อื่นมาอยู่ นะครับย้ายมาก็เยอะเราก็ต้องแสดงให้รู้ว่าเราเป็นคนระยองเราพูดระยองได้พูดเลยนะครับไม่ต้องไปกลัวใครไม่ต้องไปอายใครนะครับเพราะว่าระยองเนี่ยมันเป็นเมืองเศรษฐกิจและมีโอกาสจะเปลี่ยนไปเยอะ ถ้าเปลี่ยนไปยังไงก็แล้วแต่ บ้านเมืองอะไรจะเปลี่ยนไปยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าคนระยองลูกหลานคนระยอง ต้องพูดระยองได้คนที่มาอยู่นะครับถ้าเขาสนใจเขาอยากจะภูมิใจว่าเขาอยู่ระยองเขาก็อาจจะ หัดพูดระยองให้ได้นะครับมันก็จะทำให้เป็นภาษาถิ่นที่อยู่ทั่วไปอยู่กับสังคมอยู่กับชุมชนเพราะนั้นเราอย่าไปอายนะครับผมนี่ไม่เคยอายผมมีโอกาสพูดระยองผมพูดได้ผมพูดตลอดนะครับไม่เคยอายใครแล้วก็บอกผู้นำทุกคนเวลาเจอเวลากล่าวรายงานเวลาบอกให้กล่าวรายงานภาษาระยองเลยเจอพิธีกรก็บอกพิธีกรว่าพูดภาษาระยองได้ไหมพูดภาษาระยองได้พูดเลยให้คนที่อื่นก็ได้ฟังบ้างคนที่เขาไม่รู้จักภาษาระยองเขามาเที่ยวมาอะไรเขาจะมีโอกาสได้ฟังว่าโอ้ภาษาระยองเป็นอย่างนี้เว้ย มันพูดกันอย่างนี้ เวลาเรามีโอกาสพิธีกรอยู่ระยองงานระยองงานสุนทรภู่ไปพูดภาษากลาง แล้วคนที่ก็มาจากที่อื่นเขาก็พูดภาษากลางเขาจะได้รับรู้รสชาติหรือ ภาษาของคนระยองได้ไงถูกไหมเขาเนี่ยมางานสุนทรภู่พิธีกรคนพูดระยองกันเต็มไปหมดมันคือระยอง ถูกไหมฮะอย่างเงี้ยคือ เราก็อยากให้ทุกคนพูดระยองได้แหละ